วัดพระธาตุดอยพระฌานวัดสวยลำปางสักการะพระใหญ่ไดบุสึชมวิวพาโนรามา ไม่มีเวลาเที่ยวญี่ปุ่นนะคะ ก็แวะมากราบไหว้พระใหญ่ไดบุสึแห่งนครลำปางกันก่อนได้ วันนี้ Bugaboo Travel นะคะ พาเที่ยววัดสวยแห่งนครลำปาง ที่รวมเอาสไตล์ไทยล้านนาและญี่ปุ่นเข้าด้วยกัน นั่นก็คือวัดพระธาตุดอยพระฌานนะคะ ที่เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิตของลำปางเลยค่ะ วัดพระธาตุดอยพระฌานนะคะ ตั้งอยู่บนยอดดอยพระฌานอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปาง เป็นวัดที่สวยงามนะคะ และได้รวมเอาวัด2สไตล์มาไว้ด้วยกันค่ะ นั่นก็คือสไตล์ล้านนาและสไตล์ญี่ปุ่น เรามาดูแบบแรกกันก่อนนะคะ นั่นก็คือสถาปัตยกรรมแบบล้านนาค่ะ ที่มีความวิจิตรงดงามทั้งลวดลายที่อ่อนช้อยและสีทองอร่าม พร้อมกับสักการะพระธาตุสีขาวบนยอดฉัตรสีทองนะคะ และชมวิวทะเลหมอกแบบพาโนรามาที่มองเห็นทิวทัศน์ของอำเภอแม่ทะและบริเวณใกล้เคียงได้อย่างกว้างขวางเลยค่ะ และถ้าใครอยากเจอทะเลหมอกนะคะ ต้องมาในช่วงเช้าของฤดูฝนและฤดูหนาวค่ะ และอีกแบบหนึ่งนะคะ นั่นก็คือสไตล์ญี่ปุ่นค่ะ โดยเรานะคะสามารถมากราบไหว้ขอพรพระใหญ่ไดบุสึพระพุทธรูปองค์ใหญ่สีเขียวอ่อนนะคะ ที่ตั้งอยู่บนยอดเขา จำลองมาจากพระใหญ่ไดบุสึที่เมืองคามาคุระประเทศญี่ปุ่น นอกจากนี้นะคะก็ยังสามารถเดินเล่นบริเวณรอบๆได้นะคะ โดยจะมีจุดถ่ายรูปและก็มุมต่างๆนะคะ ให้ความรู้สึกเหมือนกับไปเที่ยวญี่ปุ่นเลยค่ะ หากใครที่ผ่านไปลำปางนะคะ หรือกำลังหาที่เที่ยวลำปางเนี่ยวัดพระธาตุดอยพระฌานก็ถือเป็นอีกหนึ่งพิกัดที่ไม่ควรพลาดเลยค่ะ
ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดแชร์ ติดตามเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Bugaboo.TV กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆใน Bugaboo.TV กันค่ะ